สวัสดีจ้า สำบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน สวัสดีตอนสายๆ แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาสวนมัน มาถางหญ้ามันนั่นแหละ อยู่สวนริมแม่น้ำโขงกะงาม มันน่ะงามแฮงเนาะพี่น้อง งามแท้งามโพ ส่วนอำมาลาก็เข้าไปในเมือง ไอ้พี่น้อง คลิปสองคลิปที่ผ่านมานะ บ่สามารถคอมเมนต์ได้เด้อ เพราะว่ายูทูบเพิ่นปิดคอมเมนต์เนาะ ทางพอลล่าบ่ได้ปิดดอก ยูทูบเพิ่นปิด มันคงจะเป็นเพราะหัวข้อคลิปที่เฮาเขียนคำว่าดราม่าแล้วมั้งค่ะพี่น้อง จั่งใดกาขอบคุณทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจให้เฮาเด้อจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้นางก็มาสวนมันจ้า สวนมันสำปะหลังงาม มันสวนนี้มีเจ๊สี เจ๊เจี๊ยบ เจ๊อำมาลา แล้วก็หมู่คู่กันเลยนะ บ่าวเอื้อมาปลูกซอยพี่น้อง ปลูกมื้อเดียวก็แล้ว แต่ว่ามันน่ะงามโพดงามโพหรืองาม งามย้อนพวกนางมาเต้นเต้ยร้องรำทำเพลง <laughs> มาเป็นหมอลำให้มันฟังบ่จักว่าจึงงามแท้งามว่างามโพดงามโพพี่น้อง ล้มแล้วค่ะ ล้มครึ่งหนึ่งแล้ว มัน 2 เดือนเป็นหัวแล้ว ส่ำแขนน้องตาน้องตีแล้ว แต่ว่าล้ม เพราะว่ามันงามโพด ลำต้นมันงามโพด มันเลยล้มเนาะ เพราะฝนก็ตกซุมื้อซุมื้อ ดินมันบวม ดินมันอ่อน จ้ะพี่น้อง โพดว่ามัน มันยังสับว่างาม เพราะเราก็เรียกมัน 2 เดือนแล้วจ้ะพี่น้องคะ สวนนี่แหละสวนที่อำมาลากับทีมงานมาปลูกซอยนะพี่น้อง งามกันยันพวกกระเทยปลูก เจ้าคืองามโพดโพแท้ งามแท้งามว่า ท่วมหัวเลย ขยัน 2 เดือนได้นี่ เดือนที่ 3 เนี่ยเขาว่าย่านล้มแท้แน่นอน จะเสร็จจะแก้ไขยังไงคะ หักลำมันออกให้เหลือต้นเดียวบ่ เหลือไว้ต้นเดียวสองต้นจะอยู่บ่จักแต่ง พวกสามนะย่านมันล้ม เอาไว้สองต้น สองต้น สองต้น ต้นเดียวสองต้นสินะ จักว่าบ่ล้มบ่จัก ว่ามันเป็นหัวเลย หักออกโลดกูว่า 2 เดือนปานนี้ 3-4 เดือนสิเหลือบ่ เนี่ย สี่ต้นเนี่ยหักออกโลด หลายโพด ทีแรกก็หักโลด งามโพดงามโพ นี่พี่น้อง เรียกว่ามัน นี่ สี่ต้นมันนะ ข้อยสิเอาออกแล้วค่ะ คันบ่ออกเธอก็สิล้ม ป๊า เบิดคำสิเว้า เมื่อฮู้ข่าวทางบ้านโทรมา มันโพดว่ามัน งามโพดงามโพ บักโมบักแตง งามจนล้มเบิดที่เบิดแดนแล้วจ้า มัน 2 เดือนพี่น้องค่ะ แบบนี้ก็บ่ไหวจะเคลียร์นะคะ ปีหน้าสาวพันธุ์ยังมาปลูกค่ะ ปลูกพันธุ์ได้สุปีก็ล้มสุปี มันล้มแล้วมันบ่เป็นหัวพี่น้อง โพดโพ ป๊าด พี่น้องเบิ่งดิ มัน 2 เดือน งามโพดอีหล่า มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง นี่ ใส่พี่น้องเบิ่งหัวมันก่อน เป็นหัวใหญ่เลยจ้ะ เบิ่งในดินนะพี่น้อง สิเป็นมันงามอะไรเนาะ โอ้ หัวใหญ่ ป๊าด เบิ่งอีกเงานั่นน่ะ ส่ำแขนน้องต้าไปเลย แต่มันหัวมันนะพี่น้อง นี่ นี่ หัวมัน เบิ่งอีก บางเงาน่ะ ส่ำแขนน้องตีน้องต้าไปละ สิแปลงลำมันไว้พี่น้องเอ้ย สิเอาไว้บ่ละ เอาไว้สองต้นก็พอแหละ ไว้สามแล้วหักถิ่มเบิด ไว้สามแล้วมันล้ม โพดโพ 2 เดือนก็ท่วมหัวหมดแล้วค่ะ สอบ ไว้หลายก็บ่ยัง ไว้หลายก็ล้มถิ่มเบิดจ้ะ โอ้ย มันโพดโพ อันนี้คือสวนที่เจ๊อำมารา บ่าวเอื้อ เจ๊สี เจ๊เจี๊ยบมาปลูกซอย ท่วมหัวแล้วพี่น้อง ท่วมหัวยื่นมือแล้ว เป็นดิน ดินริมโขง เป็นดิน สิเป็นดินงาม คนงานก็แนมบ่เห็นดอก แนมเห็นแต่หัว มันงามโพด จนแนมบ่เห็นคนงาน ปี๊บ ล้มไปแล้วพี่น้อง นี่ เอฟซีเพิ่นว่า เอายอดไปลวกกิน หากกะเบิ่งยอดมันก็เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง ยอดมันใหญ่ เบิ่งแหน่ ยอดใหญ่แฮง ของเขาเจ้าคือบ่ล้ม ของเฮาคือล้ม ของเจ้าก็งามคือกัน สาปลูกห่างเลยได้ปีนี้นะ แขนหนึ่ง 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 ล้มค่ะ ไว้สามต้นก็พอแล้วแหละ สามต้นสองต้นเนาะพี่น้อง ที่โพดโพมันงาม งามแต๊งามว่างามโพดงามโพงามหมกโมหมกแตง นี่ ย่างบ่เห็นกันเลยพี่น้อง มัน 2 เดือน อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงจ้า ในมันนะพี่น้อง พริกก็งาม มะฮุ่งกำลังเริ่มเป็นใหม่ อากาศก็เย็น โชยแม่น้ำโขงก็ขึ้นแฮงแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ คนงานอันเนี้ยบ่เห็นดอก มันท่วมเบิด แต่กะล้มพี่น้องเอ้ย บ่เป็นตาสิได้คือปีที่แล้ว <coughs> ปีที่แล้วสวนนี่นะ เป็นสวนที่ได้หน่อยที่สุด เพราะว่ามันล้มเบิด ข้าวโพดนางก็กำลังงาม มันล้มแล้วมันก็บ่ได้หมากพี่น้อง บ่ได้หัว ล้มถิ่มเบิด บ่ได้อีหยัง แก้ไขบ่ตกนะคะ เรื่องมันล้ม ว่าสิบ่ได้กินหมากแตงจริงนี่พี่น้อง แต่ก็กำลังเริ่มล่ามเครือแล้ว ได้กินอยู่ดอก แมงไม้มันอยากกินแล้ว มันเริ่มใหญ่ เริ่มแก่แล้ว วิวแม่น้ำโขงแล้วจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย มันจะปกกระเดียแท้ โพดโพ แนมบ่เห็นกัน บรรยากาศริมโขงน้ำก็ขึ้นแฮงแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง น้ำก็ขึ้นแฮง สู้เด้อ อ้ายขอเป็นแรงใจให้ ฮกกะฮก มันกะงาม งามแต๊ๆ งามว่า โพดโพ พาพี่น้องชมสวนมันก่อนเด้อค่ะ บรรยากาศสวนมันก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ งามแท้งามว่า ท่วมหัวเลย ปีมันสิเฮ็ดออกมาบ่ บักหล่ามันสิเฮ็ดออกมา มันไคแน่แล้วมันสิเฮ็ดออกมาบ่ ฮะ อยู่พี้ คนงานอู้งานคุยโทรศัพท์บ่ ฮะ สะกิดลูกว่าโทรมาทุก 10 นาทีบ่จัก มานักกะ 2 เดือนกะย่างบ่ได้แหละค่ะ โพดโพ โอ้ย สะบักงามกะดอกกะเดี้ยแท้นะ เอายอดไปลวกกินอะนะ ยอดมันสะบักงามแท้ไปลวกกินได้นี่นะ โพดโพมันล้มไปเลยนี่พี่น้อง คันบ่ล้มนะหัวได้ซ้ำสิได้ นี่สีม่วงๆ นี่มันก็บ่ได้ใหญ่ไปเด็ดแตง มันยังม่วงแห้งๆ นี่นะ จะได้สีม่วงๆ แห้งๆ อันใด ฮะ ไปเอามันได นกมันแต่ใส มันอยู่ในใส เอาไปคืนแม่มันแม่ โอ้ย มันมันก็เราก็เรียกได้ย่างก็บ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย โพดโพว่ามัน ปีหน้าสาวพันธุ์ได้มาใส่อีกเนาะ
อีแหล่นี่บ่ค่อยนะ
นี่ไอ้ตัวยอดแหล่ๆ แห้งๆ น่ะมันคืออีหยังนี่ อีแหล่อีเหลือง บ่อืด ปีหน้าเฮาหาพันธุ์ใหม่มาใส่นะ เนี่ย บ่ค่อยเห็นต้นใหญ่จักต้น อีแหล่ๆ คักๆ ยอดคัก นี่ๆ ที่มันกาดอยู่เนี่ยมันอีหยัง พันธุ์อีหยังนี่นะ
ขนตะง่อนแหละนี่นะ
เนี่ยมันสิบ่ค่อยใหญ่ บ่ค่อยสูงปานใดพันธุ์
อันนี้นะ อีแหล่ธรรมดานี่ตัวนี้
เออ
อันนี้ไอ้ขนตะง่อนนี่
นี่อันนี้แหละที่มันบ่ค่อยสูง
อันนี้เอาอีก
เก็บลำมันแยกไว้ แยกไว้ แยกไว้
ถ่ายคลิป
สิมาให้กินบ่ เด็กน้อยเมือนำยุงหลาย
อยู่นี่แล้ว เมือเอาสาดเอานะออกมา นี่พากันเสียนะ อยู่บ่อนอยู่นี่
เนี่ย คันก้านแดงอันนี้ก็เนี่ยบ่อยพอสูงนี่นะ
เพื่อสนุก เออ อันนั้นกุญแจรถเอามา
โพดโพว่ามัน
พากันมันอยู่นี่บ่ เป็นแปลน จังเย็น
โพดโพว่ามันพี่น้องเอ้ย โอ้ เราจ้าสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มาเฮ็ดเวียกอยู่สวนมันจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า